สวัสดีเช้าวันใหม่ที่ 21จ้ะ <laughs> เมื่อคืนนี่งานจะเยอะอยู่นะ ยิ่งตอนใกล้ๆเช้าเนี่ย ยิ่งเยอะ เมื่อคืนมีผ่าตัดฉุกเฉินด้วย แล้วก็ของน้าเองเนี่ย เริ่มแรกเลยอ่ะ ก็เข้าไปอยู่กับแม่ที่รอคลอดละ เพราะว่าเขาปากมดลูกเปิดหมดแล้วอ่ะ จนแบบ2 ชั่วโมงกว่าแล้ว ก็พากันช่วย เสร็จแล้วเนี่ย พอคลอดออกมาแล้วอ่ะ เขาเลือดออกมากไง ให้ยาไปสารพัด แต่สุดท้ายแล้วคิดว่าสาเหตุที่เลือดยังไหลอยู่ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าสรุปรวมๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่คลอดจนคลอดผ่านไป2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย รวมๆแล้วอ่ะเขาเลือดออกไปลิตรครึ่ง ก็เยอะอยู่เนาะ แล้วก็เลยได้ต้องพาเขาไปที่ห้องผ่าตัดเพื่อไปดูว่ามันผิดพลาดอะไรจากตรงไหน ทำไมมันถึงยังเลือดออกหรืออะไรเนี่ย แต่ก็พอหมอกลับมาก็ยังไม่ได้มีเวลาได้ถาม แต่ที่เราคิดเอาไว้เนี่ยน่าจะแบบว่า รกกระจ้ะ ออกมาไม่หมด คือยังเหลือค้างอยู่ในมดลูกหรืออะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เลือดออกเนาะ แล้วก็อีกพอเสร็จจากแม่คนนี้ที่ว่าส่งเข้าห้องผ่าตัดไปแล้วนะ ส่งพ่อเขากลับไปที่ห้องพักฟื้นกับลูกหรืออะไรเงี้ย กำลังว่าจะทำความสะอาดเลย มีแบบผ่าตัดฉุกเฉินเลยด้วยว่า เขาเนี่ยมาแผนกฉุกเฉินแล้วเป็นลูกคนที่สอง ท้องแรกเนี่ยผ่าตัด แล้วก็ท้องที่สองเนี่ยนัดผ่าตัดเอาไว้ไง แต่ว่าตอนที่เขาเข้ามาที่แผนกฉุกเฉินเนี่ยปากมดลูกเขาเปิดหมดแล้ว แล้วเด็กไม่ได้กลับหัว คือเด็กเนี่ยอยู่ขวางอะจ้ะ แล้วน้าก็ไม่ได้รู้นะ ว่าที่น้าไปอยู่ด้วยอ่ะ น้าไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างในไง ด้วยว่าเขาผ่าตัดใช่ไหมน้าก็ยืนรออยู่ข้างนอก แม่ที่เข้ามาคลอดแล้วได้ผ่าตัดฉุกเฉินเป็นแม่ที่มาจากเมืองไทย เป็นแม่คนไทยจ้ะ มาได้เจอกันตอนที่ว่าเขาเข็นออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วก็ได้ คือเขาฟื้นตัวแล้วคือเขาตื่นแล้วอ่ะ ก็ได้ยิ้มให้กันอยู่ ไม่ได้ทักทายหรืออะไรใดๆนะ เพราะว่าเขาต้องไปอยู่ที่แผนกพักฟื้นหลังการผ่าตัด นั่นแหละ ก็เลยวันนี้เนาะได้ลูกชายคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวคนหนึ่ง แต่ก็เนี่ยออกกะแล้ว หยุดสองวันเนาะ หวัดดีจ้า หวัดดีของวันที่เท่าไหร่นะ ก็จะไม่รู้ว่า20หน่อยๆนั่นแหละ
22
22อ่ะ มื้อเที่ยงของบ้านน้ากับยายอ้วนเอาราดพริกแล้วแม่
ราดพริกอีกแล้ว
ราดหน้า เส้นหมี่ กุ้งจ้ะ ผักก็จะเป็นบรอกโคลีกับผักกาด ไม่ใช่ผักกาดด้วย กะหล่ำปลี
กะหล่ำปี
นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวน้าเนี่ยจะไปแลกเงิน วันก่อนนะเอากระป๋องไปขายใช่ไหม เดี๋ยวจะไปแลกเงินให้ยายอ้วนเขาหน่อยว่าได้มีเงินไทยไปใช้ตอนเวลาลงเครื่องบินเนาะ พอเดี๋ยวเขาจะกลับอาทิตย์หน้านี้แล้วยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน ไปข้างนอกมาอย่างหิวแถมไปไม่ได้งานด้วยเพราะว่าแม่นับไปข้างนอกด้วยจะไปแลกตังค์ให้ยายอ้วนใช่ไหมที่บอกไปเมื่อเช้ากลับมานี่ก็เลยแวะซื้อ ขนมปังมาเนาะแล้วก็ köttbullar แล้วก็ rödbetssallad ก็มันเป็น สลัดอะไรนะ บีทรูทอ่ะ ส่วนของยายอ้วนเนี่ยเขาไม่กินเนื้อเนาะเพราะน้ำทำมาจากเนื้อ ยายอ้วนนี่ก็กินเป็นไส้กรอกเอาแมวนี่ใส่อย่างนี้เลยเหรอได้
ไม่รู้เขาใส่ยังไง
จริงๆยังไงกินได้หมด
เอากินเอง
มื้อเย็นของน้ากับยายอ้วนจะเป็นหอยเป็นทะเลทอดเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะหาอะไรกินแล้วนะไม่รู้จะทำอะไรกินก็ เป็นหอยแมงภู่แล้วก็กุ้งนี่แหละ ก็เลยเป็นทะเลทอดนี่2จานอันนี้จานของน้ำ นี่น้ำจิ้มก็ให้ยายอ้วนผสมเนาะน้ำจิ้มก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยก็เป็นน้ำจิ้มไก่ กับ
ซอสพริก
ซอสพริกรวมกัน นี่ก็จะ เป็นไงน่ากินไหมอะยังไงขอตัวไปกินก่อน มื้อเย็นบ้านน้าวันนี้จ้าครับกะเพราไก่ แล้วก็ไข่ดาว ราดข้าวกันไปเลยทีเดียวนั่นของยายอ้วน ของเดนนิสเนี่ยเขาเป็นกะเพราไก่แต่เป็นไข่ดาวเนาะ อ่ะเดี๋ยวไงขอตัวไปกินข้าวก่อนด้วยว่าเดี๋ยวน้าจะต้องไปทำงาน ไปจ้าไปทำงานกันดูดิวันนี้พระจันทร์เต็มดวงอ่ะ นะ ถ้าเต็มดวงบ้านน้าก็คงเต็มดวงของบ้านคนอื่นๆด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะเพราะว่าเรามีพระจันทร์ดวงเดียวกัน มองไม่ค่อยเห็นชัดด้วย แต่ดวงดาวเนี่ยไม่เห็นเลยนะเห็นน้อยมากนะเห็นอยู่ เอ้ยแต่มองกลับเข้าไปข้างบนอ่ะ ก็มีอยู่นะอ้าวไม่มีใครเห็นด้วยเลย อะยังไงก็แล้วแต่มีอยู่ดาวอะมีอยู่ แต่พระจันทร์สวยจังเลยอะวันนี้แล้ววันนี้นะวันที่23 กุมภาวันเกิดลูกชายนะจ้ะ ถึงได้บอกในเดือนนี้ มีวันคนในครอบครัววันเกิดตั้ง3คน เริ่มด้วย แฟนของลูกสาวก่อน แล้วก็ลูกสะใภ้ แล้วก็วันนี้ของลูกชายแต่ว่า เขียนไปอวยพรเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันไหนคงได้เจอกันอีกแต่วันก่อนเราเลี้ยงฉลองไปแล้วไงที่มากินอาหารเกาหลีอยู่ที่บ้านเนาะ <laughs> แล้วทีนี้นะบอกก็เลยบอก ไม่เอาแล้วนะอาหารเกาหลีอ่ะปิ้งย่างอ่ะได้โอ้โหใช้เวลานานมากเพราะว่าหนักไปทางไก่ทอดไง อ่ะแล้ววันนี้นะจริงๆแล้วอ่ะอากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นนะมันบวก เห็นแดนนิสบอกว่า7องศาอยู่นะ ตอนกลางวันอ่ะแล้วมีแดดอากาศดีแต่ตอนนี้มันเหลืออยู่ที่3หรือ4องศาแล้วมีลมหนาว <laughs> เหมือนตัวเองใส่ผ้ามาน้อยเลยทีนั้น โดยคิดว่า เสื้อแจ็คเก็ตหน้าหนาว อันนี้แล้วก็เสื้อสเวตเตอร์ข้างในก็คงจะพอ ก็ยังว่าอยู่ว่าเสียงเหมือนจักรยานมีจักรยานมาข้างหลังเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พอเวลาน้าจะไปทำงานนะน้าจะใส่เสื้อแจ็คเก็ต2ตัวเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่หน้า ใบไม้ผลิกับใบไม้ร่วงนะซึ่งมันจะมีความ หนานิดนึง ไว้ข้างในเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้อีกทีนึงไงคือเป็นคนขี้หนาวอ่ะถ้าคนอื่นเนี่ยใส่แค่นี้เขาคงอยู่พอดีแล้วแต่น้าเนี่ยหนาวแล้วก็ วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นตัวยาวไงถ้าเป็นสีเขียวมันตัวยาวถึง เกือบถึงตะตุ่มเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ใส่กระโปรงที่กันลมหรือกางเกงกันลมมาด้วย เลยกางเกงที่ใส่มารู้สึกเหมือนจะบางไปหน่อย อ่ะไปทำงานกันจ้ะ สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ อ่ะน้าเลิกงานแล้วนะพอเพิ่งเลิกเลยเดี๋ยวลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านได้เลยเนาะ เมื่อคืนงานก็พอดีพอดีนะมีผู้ป่วย2คน คนนึงเนี่ยคลอดแล้วแล้วก็พอดีว่าเขามีความดันสูงก็เลยยังอยู่ที่แผนกอยู่เพื่อที่ให้ยาเนาะ แล้วก็คอยเช็คว่าความดันเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เยี่ยวไหลออกมาดีไหม ในถุงฉี่อะจ้ะนั่นแหละแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น แม่ท้องลูกคนที่3ก็คลอดไปโดยปกติแล้วก็มี ตกเลือด ก็ไม่เยอะไม่ถึงลิตรหนึ่งประมาณ900กว่าแต่ก็ได้ยาได้อะไรไปตอนนี้เขากำลังจะย้ายขึ้นไปแผนกพักฟื้น ก็ได้เป็นลูกสาว สวัสดีตอนเย็นจ้าได้เวลาทำงานอีกแล้ว เอ้ย <laughs> อาทิตย์นี้ทำงานเยอะหน่อยเนาะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เยอะหรอกก็เท่าเดิมแหละอาทิตย์นี้ทำงาน5กะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เมื่อวันจันทร์นะไม่ได้ทำใช่ไหมแต่ว่าไปทำวันอังคารแล้วก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ไงมันก็ยังคงที่ที่5กะเพียงแต่ว่าไอ้4กะสุดท้ายมันเป็น4กะที่รวมกันเลย ไม่ได้แบบว่าปกตินะทำจันทร์อังคารแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมเป็น5ใช่ไหมเป็น3กะสุดท้ายแล้วก็หยุดยาว นั่นแหละ แล้วก็ ลืมบอกไป จำได้ไหมที่ว่าน้าเคยบอกว่าบัตรน้าเนี่ยได้โดนสกิมเมอร์ เอาไปใช้ซื้อของ ซึ่งน้าน่ะโทรไปคุยกับเขาที่ บริษัทบัตรเครดิตนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าให้แจ้งความไปแล้วก็เขาจะส่งเอกสารมาให้กรอกข้อความโน่นนี่นั่นอะไรนะก็ทำไปเรียบร้อยแล้วเอารถมาแล้ว แล้วน้าก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปคุยต่อบนรถไฟ รถไฟโล่งมาก วันนี้เนี่ยวันเสาร์ปกติเขาจะชอบต้องออกไปท่องไปเที่ยวกันเนาะหนุ่มๆสาวๆ นี่ตั้งแต่น้าเดินเข้ามานะยังไม่เจอผู้คนเลยเดี๋ยวน้าไปนั่ง ที่สุดท้าย ที่ที่ไม่มีใครเลย คือจริงๆแล้วที่ที่ผ่านมาตรงนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีใครเลยแหละ แต่ว่าถ้านั่งตรงเนี้ย ตรงที่สุดท้ายเนี่ยหาที่ก่อนเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาชอบเอาขา วางไว้บนเก้าอี้ซึ่งมันก็ทำให้เก้าอี้สกปรกเนาะ นั่นแหละแล้วนะก็กรอกข้อความอะไรไปเรียบร้อยเนาะเขาก็แต่ทางธนาคารก็คืนเงินมาให้นี่แหละ ก็เป็นว่า เรื่องตรงนั้นจบไปเนาะแต่ทีเนี้ยพอเขาคืนเงินมาให้ใช่ไหมแล้วน้าเนี่ย จ่ายแต่ค่าที่ว่าน้าได้ใช้ไปไงจ่ายแต่ บัตรเครดิตส่วนที่ตัวเองได้ใช้ไปเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอจ่ายไปแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นมันมีมาว่าให้น้าเนี่ยจ่าย ค่าดอก จ่ายค่าดอกไป180กว่า Swedish crown เนาะแล้วก็จ่ายค่าที่ว่าน้าเนี่ยแบ่งจ่ายมันมีค่าแบ่งจ่ายนะค่าแบ่งจ่าย25รวมแล้วก็200หน่อยๆใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้พอน้าเข้าไปในแอปเดี๋ยวน้าถึงได้เห็น ก็เลยส่งไปให้เดนิสบอกนี่มันค่าอะไรวะค่าดอกอะไรวะฉันยังไม่ได้กู้เงินหรือยังไม่ได้แบบว่าจ่ายเงินจ่ายค่าบัตรเครดิตสายหรือล่าช้าหรือว่าแบ่งจ่ายหรืออะไรเงี้ยนะคือไม่เคยทำแบบนั้นเนาะคือตัวเองใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นไม่เคยได้ติดเงินค่าบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ย แล้วทีนี้เดนนี่บอกต้องโทรไปถามเขาเพราะฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันสรุปแล้ว น้าเพิ่งโทรไปถามเขาเมื่อวันที่น้าหยุดเมื่อกี้เมื่อวันพฤหัสเนาะโทรไปบอกเขาบอกเนี่ยเธออยู่ๆฉันก็มีค่าดอกมาแล้วก็ค่าแบ่งจ่ายมามันอะไรเนี่ย แล้วทีนี้เขาบอกเธออาจจะจ่ายล่าช้าหรือเธอ แบบแบ่งจ่ายหรือเปล่า แต่เดนนิสเนี่ยเขาสันนิษฐานเอาไว้แล้วว่าตอนที่เขาให้น้าจ่ายค่าบัตรเครดิตเนี่ย เขาอยากให้น้าจ่ายเนี่ย 18,000 ซึ่งตัวน้าเองเนี่ยใช้ 11,000 เอ้ย 18,000 18,000 คืออย่างต่ำ 18,000 แต่จริงๆแล้วค่าบัตรมันเกือบ 20,000 เนาะคือวงเงินของน้าเนี่ย 20,000 เอามาบอกให้กันฟังอีกว่าบัตรเครดิตใช้เท่าไหร่นะยังไงก็แล้วแต่แล้วน้าเนี่ยจ่ายไปแค่ 10,000 ไงของน้าที่น้าใช้ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยว่าเพราะว่าเธอจ่ายแต่ส่วนของเธอไม่ได้จ่ายตรงที่ว่าเขาอยากให้เธอจ่าย 18,000 นั่นไงบอกเอาแล้วฉันจะจ่ายเพื่อในเมื่อฉันยังไม่ได้ใช้เลย ก็เลยโทรไปคุยกับเขาเมื่อวันพฤหัส
Dörr 2 mot Nynäshamn. Mot Nynäshamn tar plats.
แล้วเขาเลยบอกโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเอาออกให้ซึ่งตอนเนี้ย
Se upp för dörrarna. Dörrarna stängs.
ทั้งค่าดอกน้าก็ไม่ได้ต้องจ่ายแล้วก็ค่าแบ่งจ่ายน้าก็ไม่ต้องจ่ายก็คือสรุปแล้วก็คือไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเนาะ นั่นแหละก็เป็นเรียบร้อยไปคือถ้าเกิดสงสัยเนี่ยต้องโทรไปถามเขาเลยนะไม่ว่าใครใดๆก็แล้วแต่ ก็ลองโทรไปปรึกษาเขาดูถ้าตัวเองรู้ว่าตัวเองใช้เท่าไหร่แล้วตัวเองต้องจ่ายเขาเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้อ่ะตรงนั้นจบไปเนาะ แล้วก็ วันนั้นที่ว่าไปตรวจมะเร็งเต้านมเนาะ ผลออกมาแล้วเขาส่งผลมาให้ที่บ้านแล้ว เขาไม่ได้เจออะไรใดๆที่ผิดปกติก็ไม่ได้เป็นมะเร็งจ้ะ ก็ยังโชคดีไปอยู่เนาะ ก็หวังว่าจะโชคดีอย่างนี้ตลอดไปแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตรวจเจอให้เร็วจะได้รักษาทัน ยังไงก็ไปทำงานดีกว่าจ้ะ สวัสดีตอนเย็นๆจ้ะของวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ25เนาะวันอาทิตย์ที่25เนี่ยนะก็ถึงที่ทำงานแล้ว เมื่อตอนเย็นไม่ได้ถ่ายดูกินข้าวกับอะไร วันนี้ยายอ้วนก็ทำน้ำพริกกะปิเนาะแล้วก็ลูกสะใภ้เนี่ยทอดมะเขือม่วงชุบไข่ แล้วก็ มีอะไรอ่ะ มีหน่อไม้อ่ะน้าก็เตรียมตัวทำงานนะ อันนี้เสื้อผู้ป่วย ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยอากาศเย็นๆคืนที่ผ่านมาที่ทำงานอากาศมันหนาว เสร็จแล้วเนี่ยน้าเนี่ยไม่ได้มีเสื้อเป็นเสื้อสเวตเตอร์ของที่ทำงานนี่แหละเขามีน้าไม่ได้ไปเอาไง เราเสื้อผู้ป่วยมาใส่อุ่นดีอยู่นะ อ่ะน้าถึงทำงานแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันจ้ะ